สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้สาวอุดรจะมารีวิวไม่ใช่มารีวิวมาอวด สั่งไม้กันสั่นมา จะเอามาอวดนะคะพี่น้องค่ะ อืมสั่งมาสาวอุดรสั่งมาอ่าหนึ่งแสนแปดหมื่นวอน คิดเป็นเงินบาทเท่ากับ น่าจะสี่พันสี่พันกว่าละจ้ะสี่พันสี่ ต่อไปทุกคนจะได้ดูคลิปที่ไม่ต้องสั่นแล้วนะคะ มาเบิ่งไปนำกันเลยจ้ะเดี๋ยวเปิดกัน เสียสละเอาไอ้ ใบมีดกัดคิ้วพอดีนี่ แทนแทน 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 แทนแทนมาแล้วนะคะ อันนี้กล่องนะคะ กล่องไว้ไหนทิ้ง อืม สิทายเปิดกล่องให้เบิ่งกะ มันมีแนวแนวตั้งพี่น้อง นี่ละนี่ละมีแนวตั้งแล้วนี่ ต่อไปคลิปวิดีโอของเราก็จะสวยก็จะสวยแล้วก็ จะน่าดูขึ้นนะคะ ยี่ห้ออย่างก็มินิบ่ ยี่ห้ออย่างยี่ห้อมินิ พี่น้องเคยรู้จักบ่ยี่ห้อมินิมีหยัง ลองมาเห็นเขารีวิวใน YouTube สิดอกว่า ว่ามันคือดีคักแน่แท้เลยสิสั่งมาลองเบิ่งดูเป็นจั่งใด โอ้เขาดูสิเขาอะอันนี้คืออะไรคะพี่น้องคะอิหยังนี่ อันนี้อิหยัง ระเบิดบ่อิหยัง <laughs> นี่คืออะไรคะ ลุ้น อิหยังพี่น้อง มันคืออิหยัง มีใครหูจักคะอันนี้ เขาไว้ทำอะไรอะตัวเอง มันคืออิหยัง โทรศัพท์บ่ โยบเซโย <laughs> นี่คืออะไรคะ นี่ยังเรายังไม่รู้นะคะว่าคืออะไรเดี๋ยวต้องดูคู่มือก่อน หนึ่งอย่าง ส่วนอันนี้ อย่างนี้พี่น้องเอ้ย ผ้าบ่ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าอะไรน่าจะเป็นผ้า นี่ค่ะรูปหน้ากล่องมัน สี่พันกว่าบาทค่ะ มันจะเป็นยังไง ใครมียี่ห้อดีๆก็แนะนำได้นะคะ เก็บเงินไปซื้อ แต่ว่า ไว้ผู้ติดตามฮอดพันคนหมดแล้วค่อยซื้อใหม่ หลังจากที่สั่งไปประมาณครึ่งเดือนนะคะ พี่น้องของเพิ่งมาถึงนะคะ สาวอุดรนี่นอนตายตาบ่หลับมานี่หลายคืนแล้ว เพราะว่ามันเป็นสินสินค้านำเข้ามันบ่ได้เป็นบ่เป็นของเกาหลี ยี่ห้อเนี่ย ถ้าเราไม่ผิดนะ เปิดจั่งใดพี่น้อง เปิดจั่งใด เห็นไหมแล้วแล้วสิ่งที่เราอยากได้เราก็ได้ แทนแทนกล่องกล่องแบบดูดีนะคะ พี่น้องสมราคาอยู่ ราคาสี่พันกล่องนะคะกล่อง เห็นสัตว์บ่ไฟมันสะท้อน นี่ แล้วก็มีกระเปิดด้านข้างนะคะ แทนแทน ว้าว ดูอย่างนี้ อันนี้น่าจะเป็นขาจับ อ๋อ อันนี้เป็นขาตั้งกล้องเห็นไหม ที่เป็นเป็นแฉกอะ นี่เอาไว้วางกล่องตั้งตั้งไว้ตั้งพื้นหนึ่งอย่าง มาต่อเมื่อกี้นี้คลิปหยุดนะคะ นี่ไม้ของเราเขาก็เอาโทรศัพท์ใส่ตรงนี้ แต่สาวอุดรบ่รู้วิธีใส่มันพี่น้อง ต้องเข้าไปเบิ่งใน YouTube อีกรอบในคู่มืออีกรอบว่ามันใส่แบบใด มันหมุนได้ ที่เขาทำใน YouTube อะนะ ที่เขารีวิวอะมันถ่ายได้เหมือนของ เอ่อ ถ่ายได้รอบทิศทางอะเฮ็ดจั่งใดต่อลมลมแรงแรงสองสามมื้อมานี้พี่น้องเอ้ยมัน <coughs> อันนี้มีปุ่มกดกล้อง มีปุ่มอะไรเยอะแยะมากมาย แล้วสาวอุดรก็ได้มา พี่น้องเราเปิดอันนี้อันใดม่วนจังใดล่ะนี่ อันนี้มันชาร์จชาร์จแบตได้ในตัวได้นี่พี่น้องเห็นบ่สามารถชาร์จแบตได้เฮาใส่ไป เวลาถ่ายคลิปไปแล้วแบตเฮาเบิดเฮาก็ชาร์จแบตได้ในนี้ เนี่ยมีอุปกรณ์อะไรเยอะแยะมากมายไปหมดเลย แต่ว่าสาวอุดรบ่ทันรู้วิธีใช้ต้องศึกษาสักพักพู้นล่ะพี่น้อง แต่ว่าเฮ็ดคลิปออกมาอวดซื่อๆเด้อจ้าว่าไม้กันสั่นที่เคยบ่นหลายๆคลิปน่ะได้มาแล้ว ต่อไปท่านผู้ชมสิได้บ่ต้องเบิ่งภาพที่แบบเบิ่งไปปวดหัวไปภาพสั่นๆเด้อจ้ะจะได้เห็นภาพนิ่งๆเหมือนคนอื่นเขาแล้วนะคะ <laughs> ดีใจจังเลย อันนี้อันนี้ทำยังไงคะนี่ก็คือจั่งใดล่ะสูบ่เพบ่นี่อ๋อมีคู่มืออยู่ค่ะมีพี่ลูก อันนี้เป็นกล่องนะคะ พี่น้องกล่องมาอย่างสวยเลย นี่เรามีคู่มือของเราอยู่ เดี๋ยวสาวอุดรก็จะศึกษาข้อมูลคู่มือก่อนเด้อค่ะ ศึกษาข้อมูลก่อนว่าใช้ยังไง และสำหรับไม้กันสั่นของเรา แล้วก็อ่าพอรู้วิธีใช้แล้วเดี๋ยวสิมาเล่าสู่กันฟังเด้อค่ะว่ามันใช้แบบใดเพราะตอนนี้สาวอุดรต้องศึกษาก่อนเพราะว่าบ่รู้ว่ามันใช้จั่งใดอันนี้มันน่าจะงอขึ้นได้นะแต่มันมันแกะไม่ออกอะเดี๋ยวมันสิเพก่อนพี่น้องอ่ะส่ำนี้ล่ะจ้ามื้อนี้มาอวดของซื่อๆจ้าบ๊ายบาย ฝากกดติดตามสาวอุดรได้เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ